สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเหรียญนะครับเหรียญเจริญพร2นะครับผมจัดสร้างโดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับ ผมลุ้นมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ลุ้นนะครับผม11ลุ้นก็11ลุ้นก็ประมาณเกือบ 4,000 บาทนะครับเนี่ยครับทั้งชุดเกือบ 4,000 บาทนะครับลุ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีเนื้ออะไรบ้างนะครับเหรียญหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อ พัดนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพัดเจริญพร2นะครับหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับผม นะฮะวัดทานทหารนะครับ หรือวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าเราได้มาเนี่ยนะครับมีเหรียญอะไรบ้างนะครับเนื้ออะไรบ้างนะครับได้เนื้อดีหรือเปล่านะครับผม เปิดทีละเหรียญนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญทองแดงผิวไฟนะฮะเดี๋ยววางก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ก็เหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ เหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ อ๋ออันนี้เนื้อเหรียญนวะนะครับ เหรียญนวะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เนื้อนวะนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น ชุบเงินหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ โอ้ นี่ครับเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้นะครับ ลงยาลายเสือนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่ก็ได้เป็นทองแดงนะครับเหรียญนี้ โอ้อันนี้ก็เนื้อเงินนะครับ นี่ครับเนื้อเงิน2เหรียญนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองเหลืองงานหน้ากากนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าหน้ากากเงินแท้หรือเปล่านะครับ โอ้ทองเหลืองลงยาแดงนะครับโอ้เหรียญนี้หายากนะครับต้องบอกว่าหายากครับ ดูนะสวยมากนะครับ เหรียญสุดท้าย งานหน้ากากนะครับ น่าจะเป็น ชุบเงินมากกว่านะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเจริญพร2นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เสร็จแล้วเหรียญนะ ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหรียญนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเนื้อทั่วไปนะครับ แบ่งเช่านะครับพี่อันนี้เหรียญแท้นะครับพระแท้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ นะครับ ผมจะสร้างโดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับ ผม นี่ครับ ดูจมูกท่านนะครับอันนี้ขนาดเหรียญน่าจะเป็นเหรียญ ชุบเงินมากกว่านะครับ ผมนี่ฮะ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับจมูกนะครับ คมนะครับ สวยนะเลขโค้ดก็เลข run number ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะผลิตเพราะ สร้างมาเยอะนะครับ ผม เนี่ยครับเจริญพร2นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ใครสนใจแบ่งผมก็ทักมาได้นะครับ แบ่งให้เช่านะครับเหรียญหลักร้อยนะครับ ผม ราคาไม่สูงนะครับ ยกเว้นที่เหรียญที่เป็นเหรียญเงินนะครับ เนี่ย ดูเหรียญครับ ขอบเรียบนะครับ ผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเหรียญเงินทีหลังนะครับ อยู่หน้าหลวงพ่อครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเหรียญกำลังมาเลยนะครับเหรียญเจริญพรนะครับ ผมก็จะมีเจริญพรบนเจริญพรล่างแล้วก็เจริญพรกลางนะครับตัวนี้จะเป็นเจริญพร2นะครับ ผม นี่นะครับ ดูรูปหลวงพ่อนะครับ นี่ก็ทองแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่คนแบบตอนนี้กำลังตามเก็บเลยนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อชุบเงินนะครับลงยาจีวรพิมพ์เต็มองค์นะครับ ผม นี่รูปหลวงพ่อนะครับ เลขโค้ดนะครับ ผลิตน่าจะ ตัวนี้ปลุกเสกมาก็น่าจะสร้างมาเยอะนะครับ เพราะอันดับเลขก็13,000 กว่าเหรียญนะครับ ผม นี่นะครับ ทองเหลืองนะครับ ตรงนี้ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองเงินแท้นะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ เป็นงานหน้ากากนะเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยก็จะเป็น ทองแดงนะครับ หรือทองเหลืองนะครับ นี่ก็จะเป็นเงินแท้นะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ ดูรูปหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ นี่ครับตัวเหรียญนะครับ ขอบเรียบนะครับ ผม จะเป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อนวะ กันนะครับ ผม นี่ครับ มีงานจัดประกวดประจำนะครับ ผมของพี่ป๋องนะครับ ผม นะครับดูเนื้อนวะนะครับลงยาจีวรนะครับ ดูนะครับ ดูความมันเงาของเนื้อนวะนะครับ ยิ่งถ้าโดนอากาศนะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผม ต้องบอกว่าเหรียญนี้ สวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อนวะต้องบอกเป็นเนื้อที่ผมชอบมากนะครับ เพราะเนื้อจะมีเอกลักษณ์นะครับ ผม เป็นรองเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนี่ยจะราคาสูงกว่า แต่ส่วนมากผมก็จะชอบเนื้อนวะนะฮะ พอดูแล้วนะครับ เนื้อนวะจะสวยนะครับสำหรับผมนะ ดูด้านหลังครับ เนี่ยโหเนื้อนวะต้องบอกว่าสวยมากลงอักขระด้านหลังนะครับผม จะตอกนอหนูนะครับถ้าเนื้อหลักๆจะตอกโค้ดไว้นะครับเนี่ยตอกนอหนูนะครับนอหนูก็นวะนะครับเหรียญทั่วไปนะถ้าไม่ใช่เนื้อหลักจะไม่มีตอกนะครับผม เห็นไหมครับ จะไม่มีตอกเนื้อไว้นะครับยกเว้นจะเป็นเนื้อหลักๆนะครับจะตอกเนื้อไว้นะครับผม นี่ครับเหรียญทั่วไปไม่มีตอกเนื้อไว้นะครับยกเว้นเหรียญที่เป็นเหรียญหลักๆนะครับจะตอกเนื้อนะครับอย่างตัวนี้ก็ตอกนวะไว้ครับตอกนอหนูไว้ เนี่ย นี่นะฮะตอกนอหนูไว้นะครับ เหรียญต่อไปเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็หายากนะครับผมลงยาแดงนะครับ ต้องบอกว่าลงยาดูครับดูงานลงยาครับ โอ้สวยมากครับ เนี่ยขอบนะครับด้านหลังนะฮะ หายากทองเหลืองนะครับลงยาแดงนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเหรียญนี้ก็สวยครับดูครับ โรงงานลงยานะครับ เนี่ยลงยาแดงนะครับ ต้องบอกว่าได้มาสี่เหรียญต้องบอกว่าคุ้มนะครับผมแล้วก็นี่เหรียญเงินนะครับผม เหรียญเงินลงยาลายเสือนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อดูจมูกหลวงพ่อนะครับผมดูตาหลวงพ่อครับ คมนะครับผมดูเหรียญนะครับสวยมากนะครับนี่เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับดูด้านหลังนะครับดูขอบนะดูขอบนะครับ ด้านหลังจะตอกงองูชัดเจนนะครับเนื้อเงินนะฮะเห็นไหมครับจะตอกงองูไว้นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับตรงนี้ตอกคำว่าพัดนะครับหลวงชื่อหลวงพ่อนะครับ เลข number นะครับผม นิ้วเหรียญครับ ต้องบอกว่าเนื้อเงินนี้ต้องบอกว่าสวยนะครับแล้วก็มีราคาด้วยนะครับตอนนี้ราคากำลังแรงนะครับเนื้อเงินนะครับเพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินเนื้อพิเศษเนี่ยจะทำมาน้อยนะครับยกเว้นเนื้อหลักเนื้อทั่วไปพวกเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงเนี่ยจะเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินเหมือนกันครับลงยาสีเหลืองพิมพ์เต็มองค์นะครับผมอันนี้พิมพ์ครึ่งองค์นะครับผมพิมพ์ครึ่งองค์นี่ก็จะหายากกว่านะส่วนตัวผมว่าหายากกว่านะครับเราพิมพ์อันนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาเหลืองนะครับ ดูนะตอกงองูเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ง่ายๆคือถ้าเป็นเนื้อหลักๆจะตอกสัญลักษณ์ไว้เห็นไหมครับงองูชัดเจนนะครับเลขโค้ด1400นะครับ ทำมาไม่กี่เหรียญนะครับหลักพันเนี่ยนะครับเพราะว่าเหรียญเงินเนี่ยลังหนึ่งมีแค่2เหรียญเองนะครับร้อยเหรียญจะมีแค่2เหรียญนะครับเหรียญเงินนะครับที่เหลือก็จะเป็นเหรียญนวะ3เหรียญ4เหรียญบ้างนะครับต่อลังนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกทองแดงทองเหลืองนะครับผม ดูครับ ดูหน้าหลวงพ่อครับดูจมูกนะครับดูจมูกหลวงพ่อดูใกล้ๆนะ ดูงานนะครับดูจมูกหลวงพ่อนะครับ จมูกดูตานะครับลงยาจีวรลงยาไม่มีเลอะขอบเลยนะครับดูครับการลงยางานลงยานะครับ ดูจมูกหลวงพ่อครับ จมูกร้อยเลยนะครับ จมูกร้อยนะครับ เดี๋ยวโค้ดเหรียญด้านหลังนะครับสวยนะครับเหรียญนี้สวยกว่าลงยาลายเสือนะเพราะว่าลงยาลายเสือผมมองว่ามีตำหนินิดๆนะครับมี มีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ยังไม่รู้เป็นไรนะครับตรงนี้มีตำหนิตรงหน่อยนึงนะครับ แต่ส่วนตัวก็จะชอบ เหรียญนวะมากกว่านะครับเพราะว่าเหรียญนวะเนี่ยดูเหรียญนะครับ ความคมเข้มของเหรียญนะครับผม นี่ครับได้มา4เหรียญก็ถือว่าโชคดีนะครับเหรียญหลักนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญทองแดงเหรียญทอง เป็นทองเหลืองนะครับทองแดงผิวไฟนะครับผม จะเป็นเนื้อชุบเงินบ้างเนื้อ เนี่ยทองแดงโบราณบ้างนะครับเนี่ยครับเหรียญแบ่งให้เช่านะครับเหรียญหลักร้อยนะครับผมพระแท้นะครับอย่างนี้ราคาไม่สูงนะครับผมแต่ก็เป็นพระแท้นะครับห้อยไว้ก็เป็นสิริมงคลนะครับผมนี่ครับ ต่อไปราคาก็จะแรงขึ้นนะครับตามกาลเวลานะครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเหรียญเงินนะครับผมเนี่ยเหรียญเงินนะครับเจริญพร2นะครับตัวนี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับเจริญพร2ลงยาลายเสือนะครับ เหรียญสวยมากนะครับผมนี่ผมก็เปิดลุ้นมานะครับผม ก็ได้เหรียญเงินนะครับ1เหรียญนะครับแล้วก็ อันนี้เหรียญเงินเหรียญที่2นะครับจะเป็นลงยาเหลืองนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับผมตอกงองูชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับเหรียญเงินจะตอกงองูนะครับผม ส่วนเหรียญนี้นะครับก็ได้มาเป็นเหรียญนวะนะครับต้องบอกว่าเหรียญนวะเนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะว่าเหรียญมีเสน่ห์ดีนะครับสวยนะครับดูครับเงานะครับ แล้วก็นี่ทองเหลืองลงยาแดงนะครับอันนี้ต้องบอกว่าหายากมากนะครับดูการงานลงยาสิครับสวยนะครับคมนะครับ จมูกร้อยนะครับผม